สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เคยสงสัยกันไหมคะว่าถ้าเมาแล้วขับ แล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุ ประกันจ่ายหรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เราจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ มีพนักงานขับรถของบริษัทเกิดอุบัติเหตุ รถชนเข้ากับเสาไฟฟ้ามูลค่า 5 ล้านบาท เมื่อพนักงานประกันภัยมาถึง ตรวจพบผู้ขับมีสภาพเมาแอลกอฮอล์และมีค่าแอลกอฮอล์เกิน 50 mg/L จึงแจ้งกับทางบริษัทว่า ไม่สามารถเคลมค่าเสียหายที่เกิดขึ้นครั้งนี้ได้ค่ะ เพราะผู้ขับเมาแล้วขับไม่อยู่ในเงื่อนไขของการรับประกันนะคะ ดังนั้นทางบริษัทจึงต้องรับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดในครั้งนั้น จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราป้องกันปัญหาก่อนที่จะเกิดขึ้น แอดมินขอแนะนำเครื่องวัดแอลกอฮอล์รุ่น AT188 เครื่องนี้ค่ะ
นี่เลยค่ะ AT188 เครื่องเป่าแอลกอฮอล์ที่มีขนาดเล็ก พกพาสะดวก น้ำหนักเบา จับถนัดมือ หน้าจอแสดงผลแบบ Back Light ส่องสว่างยามค่ำคืน ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์เซมิคอนดักเตอร์แบบใหม่ล่าสุด ให้ความรวดเร็วและแม่นยำ แสดงผลตรวจเป็นตัวเลข และสัญญาณเตือนระดับค่ะ ระบบคำนวณไมโครโปรเซสเซอร์ ให้ผลตรวจแม่นยำสูง ใช้งานง่ายด้วยระบบปฏิบัติการเพียงแค่ปุ่มเดียว มาดูวิธีการใช้งานกันค่ะ
มาดูอุปกรณ์ภายในกล่องของเครื่องเป่าแอลกอฮอล์ AT188 กันนะคะ ว่าตัวนี้เขาให้อะไรมาบ้างค่ะ แกะออกมาจะเจอตัวเครื่องค่ะ รุ่นนี้เขาแถมหลอดมาจำนวน 5 หลอดนะคะ พร้อมกับคู่มือการใช้งานค่ะ มาดูที่ตัวเครื่องกันค่ะ ตัวเครื่องนะคะมีดีไซน์ดีดูแข็งแรงทนทาน และจับถนัดมือน้ำหนักเบามากค่ะ ด้านหลังตรงนี้จะเป็นลำโพงนะคะ ส่วนช่องนี้ใช้ต่อหลอดเพื่อเป่าวัดแอลกอฮอล์ค่ะ การใช้งานจะต้องใส่ถ่าน AA จำนวน 2 ก้อน แนะนำลูกค้าเลือกถ่านอัลคาไลน์เท่านั้นนะคะ เพื่อให้เครื่องทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ถ้าเกิดลูกค้าเลือกเป็นถ่านธรรมดา เครื่องเป่าแอลกอฮอล์บางรุ่นจะไม่ทำงาน แสดงผลลัพธ์ไม่แม่นยำเพราะเครื่องได้รับพลังงานไม่เพียงพอแก่การใช้งานค่ะ ตัวเครื่องใช้งานง่ายมากค่ะ ด้วยปุ่มปฏิบัติการเพียงแค่ปุ่มเดียว กดค้างไว้ที่ปุ่มนะคะ เป็นการเปิดเครื่อง หน้าจอจะขึ้น cool down 20 วินาทีค่ะ ทุกครั้งก่อนใช้งานจะต้องรอ cool down ก่อนนะคะ
เมื่อหน้าจอขึ้น BLO สามารถใช้งานได้เลยค่ะ ตัวเครื่องจะทำการปิดเองอัตโนมัติหลังใช้งาน หรือจะกดปิดที่ปุ่มปิดเครื่องค้างไว้ได้นะคะ สาธิตวิธีการใช้งานจริงของเครื่องเป่าแอลกอฮอล์ AT188 ค่ะ ทุกครั้งก่อนใช้งาน จะต้องรอเครื่องคูลดาวน์ 20 วินาทีค่ะ เครื่องนี้เป็นการวัดลมหายใจ จะต้องเป่าเข้าไปให้เพียงพอเพื่อให้เครื่องทำงานนะคะ เครื่องพร้อมใช้งานสามารถเป่าได้เลยค่ะ เป่าจนกว่าเครื่องจะมีเสียงสัญญาณนะคะ เมื่อไม่มีค่าแอลกอฮอล์ไฟจะขึ้นสีเขียว ขณะที่แสดงผลสามารถเลือกได้นะคะว่าต้องการให้แสดงผลเป็นค่า BAC มิลลิกรัมต่อลิตร หรือกรัมต่อลิตร ปกติจะเป็นการดูแบบมิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ เครื่องจะปิดการใช้งานเองแบบอัตโนมัตินะคะ ต่อมาเราจะสาธิตการเป่าเมื่อมีค่าแอลกอฮอล์จริงค่ะ หลังจากดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปแล้วควรจะให้เวลาผ่านไป 20 นาที เพื่อให้แอลกอฮอล์ถูกย่อยเข้าสู่กระแสเลือด แล้วจะได้ค่าที่แม่นยำ ในกรณีไม่รอ 20 นาทีแล้วเป่าเลย ค่าจะไม่แม่นยำ เพราะเป็นค่าแอลกอฮอล์ที่ติดอยู่ในช่องปากเท่านั้นค่ะ เมื่อเวลาผ่านไป 20 นาที มาทำการเป่ากันค่ะ ตัวเครื่องจะขึ้นไฟสีแดงพร้อมค่าแอลกอฮอล์ที่มีอยู่ในร่างกายนะคะ ค่าแอลกอฮอล์ที่เกินกฎหมายกำหนดคือ 50 มิลลิกรัม หรือ 0.05% BAC ค่ะ แนะนำวิธีการดูแลรักษาและทำความสะอาดตัวเครื่องกันค่ะ อุปกรณ์จะมีน้ำเกลือ และสำลี หาได้ตามเซเว่นทั่วไปเลยค่ะ วิธีการทำความสะอาดนะคะ ให้นำหลอดออกจากตัวเครื่อง แช่น้ำเกลือไว้ค่ะ ตัวเครื่องนำสำลีชุบน้ำเกลือเล็กน้อย เช็ดเพื่อทำความสะอาดได้ค่ะ หลังจากนั้นใช้เช็ดชู่ธรรมดา เช็ดทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นำหลอดที่แช่น้ำเกลือทิ้งไว้ ขึ้นมาเช็ดด้วยสำลีให้แห้ง ตากให้แห้งสนิทเพื่อใช้งานครั้งต่อไป แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ รุ่นนี้เหมาะสำหรับคนขับรถทุกคน บริษัทที่มีพนักงานขับรถ หรือหน่วยงานต่างๆ ที่ต้องการตรวจสอบแอลกอฮอล์ก่อนขับขี่ ใช้งานได้หลายครั้ง ประหยัดและคุ้มค่ามากค่ะ ถ้าคุณอยากขับรถได้อย่างมั่นใจ หรือป้องกันปัญหาก่อนเกิด เครื่องเป่าแอลกอฮอล์ AT188 รุ่นนี้ตอบโจทย์มากเลยค่ะ สนใจสั่งซื้อช่องทางการติดต่อขึ้นที่หน้าจอ หรือจะคลิกลิงก์ไลน์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ สินค้าพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะคะ วันนี้แอดมินขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ